เธอไม่ดี เธอโง่ เธอผิด เธอห่วย เธอทำสิ่งนั้นผิด เธอผิดอีกแล้วนะ เมื่อคุณติใคร คุณยื่นมีดให้เขากลับมาแทงคุณภายหลัง ยกตัวอย่างมีเคสหนึ่ง ของเคสของอันนี้เดลคาเนกี้เคยแชร์ไว้นะคะ เป็น นายทหาร เป็นนักบินค่ะ คนนี้ก็เคยเป็นนักบินในยุคสงครามโลก แล้วเป็นนักบินที่เก่งมากๆเลย แล้ววันพอสงครามโลกหมดเขาก็มาเป็นนักบินที่พาคนบินข้ามประเทศจากอเมริกาไปยุโรป ครั้งนั้นค่ะ เขาบินไปปรากฏว่าเครื่องบินของเขาเป็นเครื่องบินใบพัด เกิดปัญหาเครื่องขัดข้อง แล้วเขาต้องพาคนล่อนลง โชคดีมากที่เขาเก่งมาก เขาพาคนล่อนลงได้ไม่เป็นอะไร มาตรวจสอบพบว่าเกิดจากการเติมน้ำมันผิดประเภทค่ะ คนที่เติมน้ำมันนั่งท่านี้รออยู่เลย นั่งอยู่ในโรงน้ำมัน นักบินคนนั้นเดินเข้ามาค่ะ ในโรงเครื่องบิน โรงจอดเครื่องบินแล้วบอกเลย เห็นหน้าไอ้คนนี้ปุ๊บ กอดไหล่ปึ้ง my friend ฉันรู้ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจ ไม่มีใครอยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นหรอก ฉันขอให้เธอเป็นคนที่เติมน้ำมันเครื่องบินฉันในวันพรุ่งนี้ที่ฉันจะเดินทางไปต่างประเทศ ดูแลให้ฉันได้ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร นักไอ้คนเติมน้ำมันคนนั้นร้องไห้โฮมาเลย I'm sorry I'm sorry I'm sorry I จะตั้งใจ I จะไม่ทำอันนี้อีกแล้ว I พลาดไปแล้วจริงๆ I'm sorry เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ take care ให้ ไม่เป็นไรไม่ต้องร้องไห้ เรารู้ไม่มีใครอยากทำให้มันเกิดหรอก เธอไม่ได้เกลียดฉันอะเธอจะตั้งใจฆ่าฉันเหรอเป็นไปไม่ได้เลยอะมันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ ฉันขอให้เธอ take care เรื่องนี้ต่อได้ไหม ได้ นับตั้งแต่วันนั้นจนวันเกษียณอายุของคนเติมน้ำมันนั้น ไม่เคยทำงานผิดพลาดอีกเลย แต่ถ้านักบินคนนั้นเดินเข้าไปบอกว่า มึงบ้าเปล่ามึงเติมน้ำมันอะไรของมึง ซึ่งพูดสิ่งนี้มีประโยชน์อะไรไหมน้ำมันมันเติมผิดไปแล้วอ่ะ ถูกว่ามึงบ้าเปล่ามึงโง่เปล่ามึงดูนี่กูเกือบตายเนี่ยมึงอย่าทำงี้มึงห่วยคนห่วยเขาอาจจะเงียบแล้วก็ยอมรับความผิดณเวลานั้น แต่เมื่อคุณเดินออกไปสิ่งที่จะตามมาคือ มึงไม่เป็นกูมึงไม่รู้นี่ มึงสบายนี่มึงมาถึงมึงก็บินเลย กูต้องเฝ้าโรงกูต้องทำนี่นั่นกูต้องทำนี่ เมื่อคุณติใครคุณยื่นมีดให้เขากลับมาแทงคุณภายหลัง ถ้าคุณจำเป็นต้องติใครจริงๆให้ใช้คำว่าฉันรู้ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจ อย่าใช้เป็นพิธีจงใช้และหมายความตามนั้นจริง ๆ เพราะครูมีความเชื่อหนึ่งอย่างว่ามนุษย์ทุกคนไม่มีใครอยากเลว เมื่อคุณใช้สิ่งนี้ค่ะ มันจะทำให้ ป้อมที่เราเอาไว้กั้นกัน ถ้าคุณมานั่งติ เธอไม่ดี เธอโง่ เธอผิด เธอห่วย เธอทำสิ่งนั้นผิด เธอผิดอีกแล้วนะ คุณติติติเขาเขาตัวเล็กลงเล็กลงเล็กลง เขาก็จะต้องหาวิธีที่ทำให้เขาตัวใหญ่ขึ้นมา ธรรมชาติของมนุษย์ ถ้าเธอกดฉัน ฉันก็ต้องทำให้เธอตัวเล็กมั่งล่ะนะ เหมือนที่ครูบอกค่ะ บ้านไม่สวยแพง เขาก็บอกว่าฉันชอบใช้ของแพงไม่ชอบใช้ของ cheap cheap ฉันใดก็ฉันนั้น กดฉัน ฉันก็กดเธอนะคะ
ติดตามความรู้ดีๆ ทุกเช้าเวลา 8 นาฬิกานะคะ ทาง Line @Kru-Ngor Official หรือทาง Facebook ครูเงาะ รสสุคนธ์ กองเกตุ แล้วก็ทาง YouTube ครูเงาะ รสสุคนธ์ กองเกตุค่ะ